งามคักบ่พี่น้องล่าเอาเลยเนาะ เก็บไปคั่นส้มอีกก่อนพี่น้องจ๋า คุณน่ะ ไปคั่นส้ม หลายคักหลายแน่ เทิงลาวเทิงเด็ดแต่ละต้นเทิงลาวเทิงเด็ดแต่ละต้น ลาวพร้อมเด็ดพร้อม <laughs> เก็บคือหมู่เด้อข่อย พุ่นน่ะ เก็บบ่คือหมู่เด้ ลาวพร้อม เด็ดพร้อม <laughs> แล้วแต่ <laughs> พุ่นน่ะ งามเนาะมันคือผักเสียน แต่มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ คั้นส้มตัวเก็บไปงวดก่อน บ่ได้เก็บไปหลายปานอันใด ยกสูงได้น้อยๆนึงพี่น้อง มาเก็บเอาอีกโอ้ยได้ฮอดฮากขึ้นบัดนี้ เจอกันลาวได้ฮากพร้อม <laughs> พุ่นนะ ยุบลงก็ได้น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งก่อนเบิ่งปลาก่อน คั้นส้มแซ่บ โอ้ยแล้วเบิ่งภูมินี่อีแม่ข่อยเอ้ยใจมันงามนะ ลาวยายเม่ เก็บเอาไปแล้วไปยุบลงเฮาก่อนข่อยสิเฮ็ดคั้นส้มนะพี่น้องข่อยไป อันตัดออกเรียกออกดีๆแล้วข่อยก็ไป ตากแดดให้เพิ่นยุบๆๆลงนี่พี่น้องข่อยจั่งไปคั้น ล้างแต่ว่าที่จริงเอาไปที่แรกเขาก็ต้องไปแช่น้ำไว้ซะก่อน เป็นอันชั่วโมงพุ่นละแช่น้ำไว้แล้วเขาจังเอาไปคั่นไปตากแดดซะก่อนเนาะ ที่แรกเอาไปตากแดดแล้วเอาไปแช่น้ำพี่น้อง ไปแช่น้ำแล้วบัดเราจังมาคั่นแหม แช่น้ำไว้แล้วก็ โอ๊ย บ่ได้ยินดอกเนาะ เก็บไปไปตัดอันทำความสะอาดออกดีๆแล้วเอาไปตากแดดนะพี่น้องจ๋าตากแดดให้เพิ่นแห้ง บ่แห้งหน่อยเพิ่นยุบนะ ยุบจักหน่อยแล้วยุบแล้วข้อยจังเอามาแช่น้ำอีกเทื่อนึง แช่น้ำเกลือไว้จักชั่วโมงสินะพี่น้อง แล้วจังเอามาคั่นนะจ๊ะ จังเอามาคั่นใส่เกลือใส่ข้าวคั่นดีๆคั่นล้างจักสามน้ำพี่น้องจังบ่ขิว อืม ล้างจักสองสามน้ำพุ่นแล้วจังบ่ขิวพี่น้องจ๋า จังบ่กินบ่เขาเจ้าว่าขิวเนาะแต่เขาก็ว่าบ่ขิวดอกเขาว่านี่ อืม ล่าเอาล่าเอาโลดคลิปนี่ โอ้ อืมพุ่นน่ะ ก็สิไปเฮ็ดสมไว้ หลายเลยงามหลายก็บ่จักคำเก็บ เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องมักไผมักมันเนาะลางคนเขาเจ้าก็ มักที่เป็นดอกแล้วเฮา เพิ่นจังอั่นไปเด็ดเอาเปาะๆหั่นก็แม่นอยู่ดอก มักไผมักมันอันนี้กำลังพอดีมันอ่อนดีนะพี่น้องจ้ะบ่ได้แข็งเด้ อืม บ่ได้แข็งจ้ะ นี่พี่น้อง ข้อยสิตัดออกนี่เพราะเขาดึงหากเพิ่นว่านั่นข้อยขี้คร้านไปเรียกอยู่บ้านเนาะ นี่ นี่ตัดจังซี่เลยนี่ อืม แล้วก็สิไปเรียกอันไม้เรียกไหลออกแล้วก็สิ ให้ผึ้งให้เพิ่นแห้งจักหน่อยนะพี่น้องจ้านี่ อืม ไปผึ้งผึ้งเพิ่น กะว่าให้เพิ่นยุบลงเฮาก็เอาไปแช่น้ำบัดนี้เว้าอีกก่อนเนาะบ่ให้เสียงรถดังให้ นี่ ไปแช่น้ำบัดนี้ แช่น้ำดีๆแล้วเราจั่งเอามาคั้นคั้นล้างสองสามน้ำ นี่ มันบ่มีกลิ่น คั้นออกเขาก็คั้นไว้พี่น้องคั้นอันแล้วเขาก็แพ็คเขาใส่ตู้แข็งไว้ก็มี ถ้าได้เอาไปกินบ้านเฮาซั่น ลองเบิ่งว่ามันสิเอาไปได้บ่มันสิผ่านบ่พี่น้อง บ่ลองบ่รู้เนาะทุกอย่างเราก็ลองนั่นแหละ อืม ไปบ้านเขาจึงได้เรียกแต่ใบไม้ใบไหลออกง่าไม้ง่าไหลออกนี่ แต่ว่าพึ่งไว้เพิ่นแห้งแล้วก็ บ่แม่นแห้งดอกค่ะยุบ <laughs> เพราะว่าก็เว้าอีก ให้เพิ่นยุบแล้วเราก็จั่งไปแช่น้ำล้างดีๆบัดนี้ คั้นคั้นแล้วก็ล้างน้ำทิ้งสองสามน้ำ โอ้เห็นยัง กำลังอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ อืม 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 งามคักพี่น้องจ๋า ขึ้นไปเทิงสายทางนี่หม้องดินเขาเจ้าอันนี้นี่ หม้องเขาเจ้าอั่น ดุดขี้ดินขึ้นนะมันออกพี่น้องออกคักออกแน่ บ่อึดดอกพี่น้องบ่อึด อืมเบิ่งแหน่นี่นี่ก็แม่นนี่ อืม ลาวเอาโลดนี่ ข้อยเก็บไปหว่างคลิปก่อนนั่นโอ๊ยได้ ยุบลงได้น้อยๆหนึ่ง อืม ยุบลงได้น้อยๆหนึ่งโอ๊ยแม่นหยังน้อพ่อใหญ่อันนั้น อืม อันเก็บดึงอุยุอะยะอุ้ยไปนั่งเรียกซั่วสิแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้เอาแบบใหม่บัดเอาสูตรใหม่ เด็ดเทื่อละยอดเอาบัดนี้ อืม พู้นน่ะงามงามพู้นน่ะ ถ่ายสู่เบิ่งพู้นน่ะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พี่น้องจ๋า อืม งามเนาะ อืม กำลังพอดีพอดี อืม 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 กำลังพอดีเลยพี่น้อง ยอดหัวรั่วอยู่ อืม งามงาม อืม เก็บไปหลายๆก็ยุบลงได้น้อยๆหนึ่งแหม อืม สิคั้นไว้อีกก่อนพี่น้องจ๋า คั้นว่าซั้นจนว่าล้างสามสี่น้ำพู้นนะ <laughs> มันกำลังงามเนาะ งามคัก ไปคั่นน่ะล้างว่าซั่นเป็นว่า ตั้งหลายน้ำ ฟ้าวเก็บก่อนจักมันอิหยังบุ <laughs> งามคักพี่น้องจ๋า นี่ซ้อน เอาแม่หยังเนาะบาดนี้ สู้ งามเด้ อืม พอดีเลย อืม อืม ข้อยเห็นผักอันนี้ยามใดข้อยก็เก็บยามนั้นพี่น้องจ๋านี่นะ เป็นกอหรือดึงเอานี่ กินแซ่บเด้อพี่น้องอืม อืม กินแซ่บแซ่บเห็นยามใดเก็บยามนั้นนี่เขียวดี งาม กำลังพอดี ออกหินๆคือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องจ้ะ ไปแช่น้ำไว้ ไปกินโดนเอาหากมันพร้อม มาเก็บปลานี่มื้อนี้มีแต่ปลากระเทียมเออปลากระเทียมบ่วะ <laughs> ปลาอัน นี่ นะ มีแต่ปลา ผักเสียนเว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่แหละโอ้ย หลายคักแต่เพิ่นบ่ได้สูง มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ผู้มักกินแก่ก็ เป็นดอกก็รอเอาดอกเขาก็สิเก็บอยู่ อันนี้เพิ่นอ่อนเนาะ เก็บอ่อนๆเพิ่นนี่ อันมึงเด้อจัก ลืมบ่ลืมเฒ่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง เก็บผักได้จนว่า เต็มถุงจังมาเปิดกล้องพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะยาย แม่เอ้ย พ่อเอาไปปัวแล้ว หลายคัก นะมันบ่ทันใหญ่เนาะมันบ่ทันใหญ่หลายหาเก็บนำมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เด็ดเอาแต่ละยอดดีกว่าล้างง่าย มันล่าวเอาล่าวคลิปก่อนโอ๊ยตายตายตาย จักมันยังเป็นหยังอุยุอายะ อืม อืม แต่แม่อีกอันแบบนึงพี่น้องนี่เฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่า อืม ไปเฮ็ดน้ำซอกน้ำซ่าก็ได้นี่ อืม งามงาม เฮ็ดน้ำซ่าตำแยแบบอันบ่ดาดนะพี่น้องนี่นะ แบบบ่มีอันคาย อืมกอหนึ่ง เด็ดเอา บ่พลาดเด้ข่อยคันมาป่า อืม กินแซ่บ ต้นฟันสิโตซุเบิ่งพี่น้องงามคักนี่มันบ่เก็บดอกจ้ะเห็นเพิ่นงามได้ถ่ายสู่เบิ่ง งามงามแต่บ่ทันได้ใหญ่ งามคัก เก็บผักเขียนไปซั่นส้มจักหน่อยบัดนี้พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่เนาะ งามงามพุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ผักเสี้ยน หากก็ขึ้นมานำ นะงามงามพี่น้องจ๋า ป่าผักเสี้ยน เก็บไปคั่นส้มพันธุ์สีขาวด้วยนี่พี่น้องนี่ กำลังสิออกดอก อ่อนรั่วรั่วอยู่พี่น้องจ๋า อืม นี่แหละพี่น้องชีวิต ต่างแดนหากินผักกินหญ้าข้างทางหากินได้ง่ายๆ อืม นะกำลังออก นะพี่น้องจ๋า พอบ่ได้ตั้งกล้องเก็บพี่น้อง <laughs> พอจับ มือหนึ่งเด็ดมือหนึ่งจับกล้อง หลายหลายพี่น้องจ๋าหลายครับ แต่ปลา อืม สู่เบิ่ง แม่นไปเบิดนี่พี่น้อง ปลาผักเสี้ยนนี่ให้งามคักนี่ อืม งามคัก เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พี่น้องจ้าแล้วเบิ่งในพุ่มเพิ่นพุ่นนะ ข้อยเก็บบ่คือหมู่เด้พี่น้องเก็บผักนี่ อืม ข้อยล่าวล่าวรถไปฮอดบ้านข้อยจั่งไปเรียกเอาเที่ยเดียวโลด ไปขั้นสุ่มพี่น้องจ้างามคักเนาะ ถ่ายสู่เบิ่งเพิ่น งามงาม ใบเพิ่น รอให้เพิ่นมาไอ้รอให้เพิ่นเป็นอันนั้นเนาะ เพิ่นไปแก่ๆเอ้ยไอ้ยอดแก่ๆจักหน่อยบ่ยอดอันมุกๆแก่ๆเป็นดอกจักหน่อยจักเว้าบ่ถูกพี่น้องตื่นเต้น อืม อืม งามคัก เก็บผักบ่คือหมู่เด้อข้อย ล่าวล่าวล่าวโลดเด้ อืม ไว้ให้เพิ่นเป็นอันดอกซะก่อนยังมาเก็บเนาะพี่น้องจ้า อืม มึงทายสู่เบิ่งพี่น้องป่าผักนอก แต่บ่เก็บบ่กินดอกพี่น้องทายสู่เบิ่งจ้ะ อืม งามคักแต่ป่าผักนอกพุ่นพี่น้องจ้า อืม อืมป่าผักนอกแต่เพิ่นแก่แล้วเนาะ บ่เก็บบ่กินแล้วเป็นดอกแล้วทายสู่เบิ่งพี่น้องมันงาม แต่ผักนอกเว้ยพุ่นน่ะ แต่ผักนอกนี่นี่ ผักนอกฝรั่ง แก่เบิดละ ทายสู่เบิ่งซื่อๆจ้ะพุ่นข้างโน้นดอกเพิ่นเหลียงเอิมเริ่มแล้วเหลียงเอิมเซิมแล้ว อืม อืมเก็บนี่ตื้มจักหน่อยก่อนนี่ โอ้ย พลอยพลอย กรอบบนพลอยดอกกรอบๆอืม อืม แล้วอ่อนดีนี่กรอบนี่พี่น้องจ้ะ อืม อืมกรอบกรอบ ตื่นเต้นเว้าก็บ่ถูกพี่น้องจักเสียงรถเสียงหยังแน่เนาะ อืม อืม ใกล้ทางเด้หากินข้างทางเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม อืมงามคัก โอ้ยอ่อนซ้อนให้ เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ อืม พู้นน่ะ งามคักพี่น้องจ๋า อืม อืม อ่อนซ้อน ส่ำนี้ล่ะพอดีบ่ต้องให้เพิ่นเป็นดอกดอก อืม ออกหลายคักหลายแน่พู้น แม่นไปเบิดพู้นพี่น้องเขียวๆพู้น เพราะว่าหม้องข้อยเก็บเพิ่นสิขึ้นมันสิเป็นทางโน้นเนาะ โน้นไปพู้นพี่น้อง อืม อืมงาม หลายแล้วเดะ ไปเก็บผักอันนั้นนำมา อืม มังกรนี่เด้อพี่น้องจ๋าอีแม่ข้อยเอ้ยจะเป็นเจ้างามคัก ข้อยบ่จักคำสิเว้างามหลายตื่นเต้นพร้อมพี่น้องจ๋า ไปเลาะป่าอยู่ทางเลาะบ่ได้เห็นใหญ่ปานนี้ อืม อืม งามคักเนาะ พอแล้วบัดนี้ น่ะกรอบคักพี่น้องจ๋า อืม เหล่าเลยพี่น้องคุณนะ มันงามเนาะพอแล้วล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้ะ อ่อนซ้อนงามคักจ้ะ ขอตัดมาเมื่อกี้ก่อนงาม พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้วจ้ะไปบ้านก็สิเลี้ยงก็สิแล้วนี่ ทิ้งเลยเพิ่นยุบแล้วก็ไปแช่น้ำคั้นว่าแล้วก็เว้าอีกเนาะ หลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง